อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม เอ็น วี อีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับแพนด้าเม็ดส้มของผมอีกเช่นเคยนะครับผมถึงมันจะเป็นอดีตไปแล้วก็ตาม นี่ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับกำลังหัดเล่นแพนด้าอยู่นะโอเคผมก็มาจัดให้แล้วครับสำหรับคลิปแพนด้านะ ก็ อันนี้ผมจะ solo rank นะครับ เป็น rank คอนต้นนะครับคือไม่สูงมาก สิบยี่สิบดาวเล่นได้หมดนะครับผมเออสำหรับ step นี้นะครับผมเพราะว่า ไอ้ rank พวกเนี้ยคือเอาจริงๆ ทุกอย่างคือแม่งต้องเป็นการสั่งนะครับ <laughs> ยี่สิบสามสิบดาวเนี่ยแม่งต้องเป็นการสั่งทั้งนั้นเลยนะเออแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้สูงมากนะประมาณ ห้าดาวสิบดาวนะครับประมาณนี้ ย่ำกระโหลกมาหนึ่งที มาเลย เฮ้ย โกงเหรอน้องโอเค โบไม่แตกนะครับเพราะว่า ไบรอนมันไม่เล่นนะมันเคลียร์ creep ฮัลโหล เดี๋ยวเราตี Dark Slayer เลยนะครับตอนนี้วีล่าเราตายนะผมว่าเราไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ เวลาเราเล่น solo rank เราต้องตัดสินใจเลยนะเออยิ่งเราเล่นป่าด้วยนะครับโอเคแล้วจังหวะนี้ผมจะไปเวทต่อนะ แหน่ฟ้าเกิดเห็นไหม เออมันก็ได้แบบหลาย step หน่อยนึงนะครับผมโอเค ก็ใช้ไปครับ ไม่มีอะไรมากนะเล่นแพนด้านะครับคือถ้าเกมแบบเนี่ยอย่างตอนนี้ก็โดนไปสามศูนย์ละเห็นปะ เออมันก็จะเล่นยากหน่อยนะครับเล่น solo rank ด้วยนะ แต่ถ้าผมเชื่อว่าถ้าขึ้น rank สูงๆอ่ะ คือยังไงคุณก็เล่นได้ครับทีมเล่นเป็นก็เล่นได้แล้วจบแล้วนะครับมันไม่ยากนะแต่ว่าเวลาเล่นคุณอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับในเรื่องการเข้า fight อะไรอย่างงี้นะ แพนด้าเป็นตัวละครที่แบบอย่างที่ผมบอกนะเป็นตัวเน้นเคาน์เตอร์เน้นดักเน้นอะไรฆ่าอย่างเงี้ย แนะนำให้อย่าโผล่ตัวบ่อยนะครับ โอเคจังหวะนี้เราก็รอเพื่อนเล่นนะเพื่อนเล่นเราถึงเล่นนะครับถ้าเพื่อนไม่เข้าเราก็ไม่เข้านะ อย่าไปใจร้อนนะครับอ่ะจังหวะนี้เล่นได้นะอ่ะเพื่อนเข้าละย่ำกระโหลกไปผมจะไม่โดนมาเลยแตกไปหนึ่งตัว หลำหลำเฮ้ย ตัวแม่ตัวมัมงัดหน้าไปเลย โอเคอย่างนี้เราถอยนะ Damage ทีมเรามันไม่พอค่านะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะรอดักฆ่านะ คิกซี่มาหรือเปล่า ฮัลโหล โอเค คิกซี่ไม่อยู่ผมเคลียร์เลนเลยนะครับผม ผมเห็นไฮยาเตะลงไปกลางนะ ผมก็ โซโล่ซะเลยนะครับผม creep เลน หวานเจี๊ยบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ฟังกันไปต่อนะ คือต้องแพนด้าเนี่ยใช้ item ไม่เยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นให้รวยไว้ก็จะดีกว่านะทุกคนนะ เออ อย่างที่ผมบอกนะครับแพนด้ามันถ้าเล่นดีๆอ่ะคือยังไงมันก็ชนะแทบทุกตัวนะ ผมช่วยเพื่อนก่อน งัดทีหนึ่งไปถอย ถอย เอ้ยใจเย็นครับ ย่ำกระโหลกไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันเวทผมยับว่ะฝั่งนั้นนะ โอเค ยังไงเราก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ผมก็แท็กเลนเหมือนเดิม เก็บหมดครับผมหาตั้งเรื่อยๆนะ แพนด้าเป็นตัวละครที่ห้ามไป fight บ่อยนะครับ เพราะว่าตัวมันไม่มี sustain ในเรื่องการดูดเลือดอะไรพวกนี้นะ มันจะเล่นลำบากกว่าป่าตัวอื่นๆนะครับ เออ เราก็เล่นไปค่อยๆนะครับ โดนเวกแล้ว ใจเย็นๆดิวะ เฮ้ย ให้กูได้ตั้งตัวก่อน หรือว่ามันรู้ว่าผมคือแบบแพนด้าโนหนึ่งนะ <laughs> ยายขี้โมชิบหายเลยกู โอเค ก็ ulti ก็ cooldown ค่อนข้างไวนะครับ ใช้ฟาร์มไปได้เลยนะ ยังไงไบรอน โอ้โห โอ้โห ไบรอนเอาโบบารอนให้วะไอชื่อแม่งก็เหมือนกันเลยนะสองตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไป เติมเลน ไปเคลียร์ buff เราเนี่ยแหละนะครับ มาดิ ไอแวน ห้าวเหรอมึงอะ ห้าวเหรอไอซาดตายไป โอ้ยหลบทันพอดีนะครับ เฉียวหน้าไปนะครับ skill หนึ่งมัน เล่นได้นะ ผมจะดักมันนะ อ่า เรารอเลยครับ จังหวะเนี้ย ถ้ามันเดินลงมา อ่ะ ไม่รอละ ไป เกิดบ่อ โอเค แวนอีกตัวได้นะ เนี่ย ดู ulti ผม cooldown สิบวินะครับ ถ้าแวนเดินมานี้ผมก็เล่นได้อะ ล่อมาหาลิกเตอร์หน่อยนะ ไม่เล่นนะครับไอตัวนี้ ตัวนี้มันหมอ ฮัลโหล หมอเชนะ โอเค เดี๋ยวผมไปเคลียร์กลางก่อนนะทุกคน ต้องเคลียร์นะครับ เคลียร์ได้อยู่ อันนี้เราบึ้มบึ้มหน้าได้นะ นี่บึ้มหน้าบึ้มหน้า เขาเรียกบึ้มหน้าน้อง โอเค เราฟาร์มมาไปก่อนนะครับ ตอนนี้สกอร์ก็นำมาแล้วนะ แต่ผมว่ารู้สึกว่าทีมผมน่าจะเสียเปรียบในเรื่องของ เขาเรียกอะไร carry นะ carry มันอาจจะชนะเรานะ โอเค เราตีมังกรให้เพื่อนแล้วกันนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอากูกระตุกอะไรเนี่ย เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ เน็ต เน็ต เน็ตมันเป็นอะไรอะ เฮ้ย เอ้า โอ้โห กูไม่น่าเลย เน็ต ping กูไม่น่าฝืนต่อเลยว่ะ ฮัลโหล มันกระตุก ใจเย็นด้วยลิกเตอร์ ได้ไหมโอ้โห ลิกเตอร์ตาย แวน flick นะ รอคิกซี่เคลียร์ creep ครับ ใช้ skill ก่อน ย่ำกระโหลกไปดิ มาโอ้โห เกือบแล้ว มาดีน้อง มาดีน้องฮัลโหล โอเค ค่อยๆเล่นดีกว่านะครับ ตอนนี้ทีมผมมันสู้ในเรื่องของการทำเลนไม่ได้เลยอะ เจอวงเจอแวนเจอมีหน้าเข้ามาล็อกก็จบนะ คืออย่างที่บอกครับ rank แบบมันไม่สูงมากนะ ตาเนี้ย คือผมมาเล่น rank ไม่สูงเท่าไหร่นะ อันนี้มันเป็นอีกดีนึงนะครับ เวลาผมจะเล่นแนะนำอะไรผมก็ไม่ได้อยากแนะนำใน rank สูงเท่าไหร่นะ rank สูงคือเขารู้งานกันมันก็เล่นง่ายนะครับ คือแค่เราฟาร์มหาจังหวะเข้าสวยๆก็พอนะ จริงๆเราควรเรียนรู้เรื่องพื้นฐานก่อนในเวลาเราจะเข้า fight นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะ เน้นเข้าจังหวะที่สองให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ต้องพูดว่าเน้นนะ เพราะว่า แพนด้าเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบนักแข่งหลายๆคนอาจจะให้แบบ tier C อะไรพวกเนี้ยแบบ A C หรือแบบแค่เก่งอะไรเงี้ยนะครับ แต่จริงๆคือผมมองว่ามันเก่งแบบ มันก็ มันก็อย่างที่เขาว่านะ แต่ว่า ถ้าเราเล่นดีๆมันก็สู้ไหวทุกตัวนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ป่า tier S นี่สู้แพนด้าแทบไม่ได้ทุกตัวเลยนะครับ ถ้าแพนด้ามาเล่นดีๆนะเออ ก็เดี๋ยวมาดูว่าผมจะเล่นยังไงนะ ประมาณไหนนะ อันนี้ผมก็โยกยับเลยนะครับ ตอนนี้ โอเค จัดไปครับ จังหวะนี้เราก็ดักนะอ่ะเนี่ยเราทำ wave เสร็จเราดักเลยนะครับ อ่าจังหวะนี้ทีมเราน่าจะเล่นกันนะ อ่ะผมจะรอเลย ให้เพื่อนเล่นกันไปนัวไหมอ่ะ อ่ะมาจังหวะนี้หมดแล้ว เห็นไหม ปุ๊บ มาเลยโอเคเฮ้ยมึงถอยดิโอ้โหตายไปครับผมไฮยาเตะ ก็ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับเห็นไหม ผมจะเน้นเข้าจังหวะที่สองเป็นหลักนะครับคือเพื่อนมึงจะบวกกันจะตายห่าก็เรื่องของแม่งอ่ะ <laughs> คือผมเน้นแบบว่าเราแอคอะทุกคนเข้าใจป่ะแบบเฮ้ยเราแบบแม่งเก็บหมดตี้ว่ะอะไรเงี้ยนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเค เฮ้ยเน็ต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 เฮ้ยไอ้ที่เน็ตกู มันเป็นที่เน็ตหรือมันเป็นที่เกมวะ ตายไปอีกตัวนึงแล้วเนี่ยค้างนะครับทุกคน โอเคอย่างงี้เขาเห็นแล้วนะ ตอนนี้เราน่าจะเสียเปรียบแบบเสียเปรียบจัดนะครับ <laughs> score kill มันได้อะแต่ว่าแบบเล่นไม่ไหวอะทีมผมตัวละครมันน่าจะสู้ยากหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้ผมว่าน่าจะต้องเน้นคิกซี่เป็นหลักนะดูจากทรงคิกซี่น่าจะแบกนะฝั่งตรงข้าม โอเคอย่างนี้เราเล่นไม่ได้นะ ผมว่าผมไปเคลียร์เลนดีกว่า อย่างนี้เราถอยเลยดีกว่านะครับ เคลียร์บนนะ ปล่อยได้ปล่อยไปนะครับ จริงๆอ่ะทุกคนทุกคนต้องรู้เรื่องนี้ก่อนนะเวลาเราโดนดันบ้านนะครับ ถ้าทีมไม่ครบเราไม่จำเป็นต้องไปเล่นก็ได้นะเราปล่อยบาแหลกแตกหนึ่งบาแหลกก็ไม่แพ้นะครับเพราะฉะนั้นเราทิ้งได้เราทิ้งนะอ่ะจังหวะนี้ผมเล่นนะเดินเข้าให้ผมก็เล่นตามนะครับ อ่ะ skill หมดแล้ว ผมก็มาดิ เห็นปะ เก็บมาสองโอ้ยเฮียแวนซอยฟรีว่ะ ชิบหายแล้วกู เป็นการเข้าด้วยอื้อหือสวยจัด เอาวีกัน ดิมินิเชอร์กูมาย่ำแวนตาย มาดิ มาดิน้อง ต่อได้ต่อได้ ไปไหนอะ โอเคสวย มาดิวะเฮ้ย เสียบาแหลกไปบาแหลกหนึ่งเห็นปะ บางจังหวะเราสู้ไม่ได้เราก็ต้องเสียนะ ตีมังกรให้เพื่อนนะครับผมจังหวะนี้เลือดเราน้อยนะเนี่ยเราไม่มี sustain ในการดูดเลือดเลยเว้ยคือเวลาเราตี object อะ เนี่ยเห็นปะนี่คือการ solo rank มึงดูในทีมกูดิ แทนที่มันจะมาช่วยกูตียังไม่เดินมาเลย ใจเย็นเลยใจเย็นใจเย็น ตายหมดอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย กูท้อว่ะเฮ้ยเอ้ย โอเคจังหวะนี้ผมต้องทำเลนนะ ให้ฝั่งตรงข้ามมันดันบ้านไม่ได้นะครับ แรงสิบดาวกู โอ้ อะไรวะเนี่ยคอนเติ้ลก็คอนคอนเติ้ลของจริงนะเดี๋ยวว้ากลับบ้านดีกว่านะทุกคน ลิกเตอร์เกิดอยู่นะลิกเตอร์ไฮยาเตะเกิดนะ ผมงงมากเลยเนี่ยเวลาเราทำ wave เนี่ยมันเป็นอะไรต้องไปตายวะไม่เข้าใจ เอ๊ะ โอเคอ๋ออ๋อกูเป็นอะไรกันเอ้า เชี่ยกูค้างอะไร เน็ตมันเป็นที่เน็ตหรือมันเป็นที่เกมวะฮัลโหล โอเคครับเดี๋ยวเราเคลียร์กลางก่อนนะ ต้องพยายามรับ wave เยอะๆนะครับเล่น solo rank นะเล่นป่าแม่งต้องทำใจครับ คือมึงแบกให้ตายหาตังค์ให้ตายสุดท้ายทีมแม่งแจก ไม่เกิดครับ นี่พูดเรื่องจริงนะจากจ้าอย่างเงี้ยทีมผมน่าจะไม่ไหวนะผมตัด wave เลยนะครับ อ่าฮิกซี่อยู่นะเห็นไหมผมบอกว่าฮิกซี่มันน่าจะตัวแบกนะฝั่งตรงข้ามอ่ะ อ่ะมาเลยครับผม โอเคอย่างงี้เราถอยอ่ะฝั่งตรงข้ามก็ขึ้นบ้านไม่ได้ละเห็นปะ อันนี้เราต้องตัด wave นะเอ้ยเอาได้เอาได้ ขอกระโหลกไปโอเคไม่มี ulti อย่ามาหือกับพี่นะ ผมว่าคิกซี่ได้มีดาบอึดอยู่ย่ำกระโหลกมาดิ กูเกือบแตก โอเค ลิกเตอร์กูก็ แหม support เล่นเป็น offlane เลยนะ แต่จริงๆตอนนี้ลิกเตอร์แม่งช่วยผมได้เยอะนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์เลนก่อนนะทุกคน นัวกันเลนบนอีกแล้วทีมกู เนี่ยมันเล่นไม่รอผมอะคือมันไม่รู้ว่าใครแบกหรือเปล่าอะ คือจริงๆผมแบกเว้ยแล้วผมเป็นตัว damage หลักทุกคนเข้าใจ feel ปะไม่มีผมล้วงให้มันเล่นไม่ได้นะ จังหวะนี้ผมต้องรอล้วงหลังนะแต่ก็ดีครับมันเปิดก่อนผมจะได้ไปล้วงหลังทีเดียวนะ อ่าโอเค โบวแวนเอาแวน ย่ำกระโหลกอ่าตายสอง มาดิมาดิมาดิครับน้องโอเคเนี่ย ทุกคนคิดว่าไง เออคือแบบ ผมมันเป็นตัว damage หลักเว้ยจริงๆอะทีมมันไม่ควรเล่นถ้าไม่มีผมอยู่นะ คือถึงมึงจะหัวโล้นอะคือเท่ากับว่ามึงไม่มีผมอยู่ไงใช่ป่ะเอออันนี้เล่นมุกอะไรเนี่ย <laughs> ไม่มีผมอยู่โอเคเราตี Dark Slayer แล้วกันนะครับ ตังผมสามพันห้านะยังไม่ได้สับของเลยจะแพ้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตอนนี้ กูตลกว่ะ เออโอเคดูมันให้ผมตีนะ ผมก็จะตีแหละแต่มันไม่มีใครมากับผมเนี่ย มา มาเลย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  ขายรองเท้าออก ดาบแดงครับผมโอเคอ่ะดูลิกเตอร์ คือจริงๆผมมันไม่มี sustain น่าจะมาชนให้ผมหน่อย โอเค ไม่มีดูดเลือดนะแพนด้ามันเล่นลำบากตรงนี้นะครับ นี่คือข้อเสียหลักๆของแพนด้าเลยนะที่ผมมองว่ามันเป็นข้อเสียที่ ค่อนข้างจะเสียมากอยู่นะ เออ เพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่สู้ป่าตัวอื่นไม่ได้ตรงดูดเลือดนี่แหละมันต้องกลับบ้านบ่อยนะครับ เออหรือไม่ก็ฟาร์มจนกว่าเลือดจะเต็มอะไรเงี้ยนะ ก็โอ้ยโดนอีกแล้วเฮ้ย มา ผมสู้ได้อยู่นะมาจ้ามาดิน้อง เฮ้ยเฮียในมุด กูกดอึดดาบอึดสวนทำไมดูดเหรอ ดูดเหรอ ดูดเหรอเนาะโอเคตายสามเพียวไม่เป็นไรนะครับ จังหวะนี้ เคลียร์เลนกันแล้วกันนะไอ้น้อยหนู ใจเย็นนะหูเพื่อนใจเย็นนะเว้ยเฮ้ย เราเคลียร์เลนไปก่อนนะครับตอนนี้ สกอร์ผมมาสิบสามต่อสอง สิบสามได้สองเออ ด้วยความที่ carry เรามันเป็นไฮยาเตะนะมันก็อาจจะตีบ้านยากนิดนึงเพราะว่ามีหน้ามันรอโซนนะมันรอดึงกระชากลากถูนะนี่ไงพี่เฮียพูดถึงโดนเลย ลิกเตอร์กูโดนเฮ้ย แหม ผมเอาพิกซี่ให้แล้วกัน พีชีพหน่อยแล้วกันมาดิน้องโอเคผมเอาพิกซี่ให้ละ ที่เหลือมึงช่วยจัดการให้กูหน่อยเพื่อน โอ้โหหมาจ้ามึงก็ซอยกู ซอยกูเป็นหมูเลยไอ้เหี้ย ซอยยับโอเคเพื่อน โอเคได้ก้อนใหม่ให้มันเสียเปล่าเว้ย ตีบ้านไว้ ขอสักสามทาง โอเคสวย มาสิครับผม นี่เราก็เซ็ตของรอไปเลยนะครับผมรอสับนะ จริงๆผมเล่นผมไม่ค่อยได้สับของนะเออส่วนใหญ่จะแค่แบบตายเกิดเคียวแค่นั้นนะครับ คือถามว่าสับหลายๆอันมันดีไหมก็ดีแหละอืมแต่ผมว่ามัน แค่เคียวมันก็น่าจะพอแล้วนะครับเออส่วนใหญ่นะเพราะว่าเวลาสับของทีมมันไม่มารับไง <laughs> ข้อเสียมันคือตรงนี้แหละก็เลยแบบเสียดายตังค์นะครับ โอเค จากนี้ผมก็ทำเวฟบนไปก่อนนะ ต้องค่อยๆเล่นนะครับผมห้ามตายผมตายทีมแพ้แค่นั้นแหละ อันเนี้ยเลนล่างทำเวฟหน่อยเพื่อน มามา dark เว้ย wave ล่างมันไม่ค่อยสูงนะอันนี้คือข้อดีเราได้สามทางนะ ไม่งั้นเราเล่นยากแน่ โอเคมีตัวนี้อ่าแวนแวนพุ่มนี้นะ คิกซี่อุ้ย คิกซี่มีตายเกิดว่ะ ผมย้ำให้ทีหนึ่งเลยดีกว่ามั้งทีม ย่ำกระโหลกหนึ่งทีเฮ้ย โอ้โหชิบหาย เชี่ยเอ้ยสับแข็งมาดิเฮ้ย เล็บเล็บเล็บกูเล็บกูเล็บกู โอ้โห กูต้องตัดเล็บละ กูกิ้งไม่ออกเฮ้ยฮายาเตะยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน สามทางแล้วเฮ้ยโอเค จังหวะนี้โอเคสวยสวยถอยถอยเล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 ยอ่าตายดิครับฮายาเตะ เฮ้ยเวลอนโอ้โห ถอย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  ใจเย็นๆนะเพื่อนฝูงตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นะเราได้สามทางนะครับอ่าไม่กล้าตีไม่กล้าตีนะ จังหวะนี้เสียบดิครับรออะไรอ่ะ เฮ้ยเล่นได้นะเพื่อนเฮ้ยสวยสวยสวย เดี๋ยวเดี๋ยวฮายาฟิกใส่เหรอ กูโดดย่ำหน้าไปเลย มา อืมมันดักดับอึดมาช้าไปนิดนึงนะ ไม่งั้นผมไม่ตายนะโอเคเพื่อน สวย มีหน้าตัวเดียว โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ลิกเตอร์ช่วยแบกนะถือว่าค่อนข้างโอเค <sighs> เหนื่อยจริงๆ <laughs> แรงสิบดาวยี่สิบดาวเนี่ยมันเหนื่อยมากๆนะครับ คือทำอะไรแม่งต้องสั่งหมดนะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นแพนด้านะ ก็ผมเน้นย้ำในเรื่องการเข้าจังหวะแล้วกัน ก็คือเข้าจังหวะสองมันจะเป็นอะไรที่ผมว่าคุ้มสุดแล้วสำหรับแพนด้านะ เออ เราต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ เวลาเราเล่นนะ โอเค ประมาณนี้ ไปละไอ้น้อยหนู บาย